ล่นในนี่อีกเทเลทอบบี้อีก part สองอ่ะ
กูไม่เล่นครับ มึงเล่นครับ
มึง
กูไม่เล่นครับ กูแค่มองเฉยๆ
ไอ้เหี้ยแบบมึงให้แล้วไม่ไม่ว่าอะไรอ่ะตอนนั้นพ่อผมเนี่ยมึงคนเดียวเลยนะ
กูให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยไปไหนวะ
นี่โอ้
เอ้าโอ้โห เอ เค
เป็นไงครับ
โคตรแรงเลยอ่ะ
รู้สึกถึงการหัวลั่นยัง
มันไม่ได้ยิงหัวดิแต่รู้สึกว่ามันเหมือนมันแค่
เอ
อะไรนะปืนลั่นใส่กูอ่ะเห็นปะกระสุนมาปุ๊บเดียวกูร่วงเลยอ่ะ
รู้สึก ว่าแม่ง อ่าครับลุย
ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องต่อให้คุณแล้วไม่
ผมยิงคุณยิงได้สองผมยิงได้เก้า
ต่อ โอ
เฮ้ย้ตกใจกำโทษ
ย
ตัวเหี้ยตกใจหมด อย่าอย่าตลก
นั่นไงคุณคุณถือ
เฮ้ยกำโทษ
ถือมีดทำไมคุณเป็น assassin หรือไร
ไอ้เหี้ยตาย
<laughs> นั่นไง คุณต้องตายชดใช้เลยแหละทำให้เพื่อนตายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
คุณเป็น assassin หรือไรถือมีดทำไมเอาเอาเอา
เฮ้ยตกใจกำโทษอ้า เฮ้ยไปมึงไปมึงไปมึงไป
นี่คุณเป็น assassin ใช่ไหมเนี่ยฮะ
มึงไป มึงไป มึงไป
เซนโด double kill
double tap นะ
อ๋อ
อย่าตลก
โอ้โหย
อย่าตลกอย่าตลก ไม่ได้อะ
แหมรู้สึกว่าวันนี้จะคึกเป็นพิเศษโชว์ฝีมือเนี่ยเพราะอะไรครับเนี่ยมีอะไรดีหรือเปล่าวันนี้
ไม่
ครับวันนี้มีอะไรดีจริงๆเนี่ยกรุณายิงมันด้วยครับไม่ใช่เดินตามมัน
เฮ้ยกำโทษแม่งใจ
เฮ้ยโดนมึงโดนมึงโดนมึงโดนเออหลังหลังหลังมึงโดนหลังหลัง หลังพกมึงพยายามเปลี่ยนกระสุนแล้วท่านที่ทหารไปบวก ไปเลยไปเลยไปเลยเมื่อกี้คุณยังท้าผมอยู่เลยสาบเป็น sniper เงียบ
เฮ้ยเรากระตุก กำโทษ
ๆนี่ไงครับ
เฮ้ยเอาหมวยมึงยิงเอาหมวยกูอะ
มาแนวเดียวกันกับผมเลยอ่ะนัดเดียวจอดเนี่ย
โอ้ เยอะแล้วเนี่ย ไปเลยไปเงี้ยแหละตัวเพียว
ผมไม่จำเป็นแค่พกก็เกินพอแล้วครับ
ๆระวังหน้าสั่นครับ
โอ้โหเฮียเหมือนแบบ
เลือดหายไปครึ่ง เฮ้ยแม่งเยอะแล้ว
โอ้โห โอ้โหซอง
ปิดทีวีดิปิดทีวีดิ ทีวีอะ
แป๊บนึงนะไปปิดทีวีกัน
ไปแล้วครับ
เอ๊ะ
ไปแล้วครับแล้วมึงเข้ามาฐานกูทำไมครับ
แล้วมึงซองคุณเล่นดีจังเลยวะ
อ้าวเอียอุ้ยกำโทษพูดคำหยาบ
เล่นเล่นลูกซองกันเล่นดีจริงๆเลยนะเนี่ย
อ่ามันโดนหลอยตูดเมื่อกี้อะ
ผมเล่นจะเล่นปืนอะไรดีวะเนี่ย นี่ผม บอกตรงนะปีที่แล้วนี่ผมเก็บเก็บกดมากเลยนะ รู้ว่าทำไม
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นสงกรานต์ <laughs> เอาเรื่องจริงเนี่ยผมกล้าพูดจริงๆไง
กำ
ผมไม่ได้เล่นเลยนะ
น่าสงสาร เนี่ยแปดสิบคิวคิวได้กี่ตัวเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
มันทั้งหมด มันโอ้โหยี่สิบยังไม่ถึงยี่สิบอีก เจ้าจุง
เอาเชี่ย
เฮ้ยกำโทษ
ยิงอะไรไม่โดนเลยอ่ะ หรือว่าต้องเล่นลูกซองอย่างพวกคุณเนี่ยฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ลูกซองนี้แรงนะอาจจะจอดนั่นไง
อ้าวกามไอ้เหี้ยเปิดรถสวนกูอีก
เอา
โอ้มึงนี่แม่ง
<laughs> เอาผมไม่รู้ผมแค่เห็นคนไงเห็นคนผมก็บอกนั่นไงแล้วแต่คุณดันควายเชื่อผมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาข้างหลัง
เฮ้ยอะไรกำโทษ
เออเขาบอกข้างหลังข้างหลังมึงก็จะโอ้โหเนาะ
เฮ้ยมันเข้ารอบฐานเราได้ไง
อ้าวทำไมจะเข้าไม่ได้มันมีทางเข้าอีกทางไอ้ทาง
งั้นไปทางนั้นอะ
ลัดนี่อยู่ เอาอะไรดู
มันจะลูกซองอะไร
นี่ด้วยผมชอบเนี้ย นัดเดียวจอดนัดเดียวจอด
ยิงให้โดนแล้วกัน <laughs> จอดอะ มันไม่จอดคุณจอดแทนอะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าดูถูกผม
อย่าอย่าคุณ
แหมปกติผมใช้แต่ sniper คุณเห็น sniper ผมใช้ไหมคุณบอกให้ออกไปบู๊อ่ะผมก็ออกไปบู๊ตามคุณน่ะ
ก็มันไม่มาจะอยู่ทำเครือกอะไร
อ้าวก็เมื่อกี้เนี่ยเห็นมันมาไหมล่ะ
ไม่โดนหรอกครับมันต้องยิงใกล้ๆ คุณจะไปยิงมันไม่ได้หัวสั่นนะ
มึงมา
ต้องเข้าทางตูดไหม
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่อ้อมหลังกูนะ อืมร้อยครับ
รู้จักเห็นคนไทยบินได้เอามา
หลบครับหลบหลบหลบก่อนครับ
ขึ้นไปเลยเนี่ยแม่งวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้โหสองสองหนึ่งไม่ไหวแล้วครับ อือหือ
โอ้ยเหี้ยปิวเลย
ทำไมปืนรู้สึกเหมือนปืนบอทมันแรงไงไม่รู้อะ
โอ้ โหลูกซองอะไรไม่รู้ไม่เคยใช้ใช้ไปก่อน
น่ะไปเลยนะ
โอ้ยซองกลมึง กำโทษ เฮ้ยอะไรวะปืนโกงไว้มันโกงมันโกงจริง
ปืนแม่งแรงชิบหาย แหมเฮ้ยอย่าอย่าโทษบอท
เดี๋ยวลูกซองเดี๋ยวลูกซองกูเบา
อ๋อ ไม่ออกเอาปืนอะไรดีวะ ปืนนี้กัน อยากเล่น sniper อ่ะแต่ด่ามันไม่เอื้ออำนวยเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา เอาเฮ้ยมันไปไหนวะ
มันจะอยู่ให้มึงยิงไงล่ะครับ มึงก็ไปหามันดิ
ไปหาให้มันยิงอะดิ
เมื่อกี้ปืนแม่ง ปืนแม่งยิงเบาเลยแม่ง
บอกตรงบอทอย่างเงี้ยยังบางยังเก่งกว่า คนคนบางคนอีกนะ
ไอ้นี่มันหมดระดับนะ อยู่เป็นโป่งเลยโอ้โด
ไอ้เหี้ยแหลก
โอ้
แม่งแหลกอ่ะไม่แหลกนะผมไม่เคย
แหลกแม่งเอง
เฮ้ยที่ผม ที่ผมปล่อยนี่เพราะพวกเราลืมซื้อเกาะปะวะ
ไม่ได้ลืมรู้สึก
เอ้าไม่ได้ลืมแล้วทำไมมันตายง่ายจังอะ